นี่คือน้ำยาล้างหัวฉีดตัวล่าสุดที่เป็นตัวท็อปในปีนี้เลยครับผม M-Max นั่นเองนะครับผมแยกเบนซินกับดีเซลแค่นั้นครับจะเป็นรถรุ่นไหนยังไงก็แล้วแต่ครับแยกตามน้ำมันเชื้อเพลิงแค่นั้นเองครับผมซึ่งวันนี้เดี๋ยวมาทวนกันว่าประโยชน์มีอะไรบ้างครับหนึ่งเลยก็คือเรื่องของการทำความสะอาดหัวฉีดได้ดีเยี่ยมครับป้องกันการกัดกร่อนของเครื่องยนต์แก้ปัญหารถกระตุกครับแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่และ1ขวดตรงนี้คุ้มแน่นอนนะครับผมเติมง่ายๆครับเติมเข้าไปในถังน้ำมันเชื้อเพลิงของเรานั่นแหละครับเติมทุกครั้งที่เราเติมน้ำมันนั่นแหละฮะครั้งแรกนะครับถ้าจะเติมแล้วครั้งแรกถ้าน้ำมันเต็มถังเนี่ยเราก็เติมไปเลย1ขวดนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าน้ำมันครึ่งถังก็เติมสักครึ่งขวดในครั้งแรกเท่านั้นนะครับและการเติมครั้งต่อไปครับเติมตามสัดส่วนตรงนี้ได้เลยนะครับ1 ml ต่อน้ำมัน1ลิตรนะครับ1ฝาเนี่ยมันตวงได้4 ml ครับก็เทใส่ฝาแล้วก็ตวงเอาก็ได้ครับแบบนี้จะประหยัดและไม่เปลืองด้วยนะครับผมซึ่งถ้าใครสนใจนะครับวันนี้ร้าน GT7 จัดให้ครับมีทั้งออนไลน์นะแล้วก็มีหน้าร้านก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสะดวกแบบไหนเข้ามาจัดได้เลยครับน้ำยาล้างหัวฉีด M-Max แบบนี้1ขวดเนี่ยไม่ถึง2ใบแดงนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุ้มค่ามากๆสนใจยังไงทักมาได้ครับ